นิทานอีสปเรื่องแมวผูกกระพรวน กาลครั้งหนึ่งบรรดาหนูทั้งหลายเรียกประชุมเพื่อหารือแผนการที่จะปลดแอกตัวเองจากศัตรูตัวฉกาจของพวกมัน นั่นคือเจ้าแมวเหมียวอย่างน้อยที่สุดพวกมันก็อยากรู้ว่าเมื่อไรแมวจะมาเพื่อพวกมันจะได้มีเวลาหนีทันจริงๆแล้ว คือต้องทำอะไรสักอย่างเพราะพวกมันอยู่ภายใต้ความหวาดผวากรงเล็บแมวมาช้านานจนแทบไม่กล้าเสนอหน้าโผล่ออกมาจากรูเลยตลอดทั้งวันทั้งคืนแผนการมากมายถูกยกขั้นมาปรึกษาหารือกันแต่ไม่มีแผนการใดดีพอเลยสักแผนการเดียวท้ายที่สุดเจ้าหนูน้อยตัวหนึ่งก็ลุกขึ้นยืนและพูดว่า ข้ามีแผนที่ง่ายมากแต่รับรองว่าต้องประสบผลสำเร็จแน่นอน ทั้งหมดที่เราต้องทำก็แค่หากระพรวนไปผูกไว้ที่คอแมวเมื่อใดก็ตามที่เราได้ยินเสียงระพรวนเราก็จะรู้ทันทีว่าศัตรูของเรากำลังจะมา หนูทุกตัวรู้สึกประหลาดใจมากที่พวกมันไม่ได้คิดถึงแผนนี้มาก่อนหน้านี้ ทว่าขณะกำลังปลื้มปีติกับโชคดีของพวกมันอยู่นั่นเองหนูชราตัวหนึ่งก็ยืนขึ้นและเอ่ยว่า ข้าคงต้องบอกว่าแผนของเจ้าหนูน้อยนั้นยอดเยี่ยมมากแต่ข้าขอถามสักคำหนึ่งเถิดใครจะเป็นคนเอากระพรวนไปผูกคอแมว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพูดว่าจะทำบางสิ่งบางอย่างนั้นง่ายแต่จะทำได้จริงหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง